เพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจนของเกษตรกร โดยการน้อมนำแนวคิดทฤษฎีใหม่ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ผ่านรูปแบบการดำเนินงานโคกหนองนาโมเดล นายดอแมสามะ เจ้าของแปลงศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาบ้านบูดน พื้นที่มีขนาด 1 ไร่ ด้วยครอบครัวดำเนินชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง รักการเกษตร เพาะปลูก จึงร่วมกับหน่วยงานพัฒนาชุมชนทำโคกหนองนา เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ เพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ การมีส่วนร่วม และพึ่งพาตนเอง สามารถบริหารจัดการตนเองและชุมชนได้ เป้าหมายในการพัฒนาพื้นที่ เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนของเกษตรกร ความสำเร็จในการดำเนินการ ช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการเกษตรพืชผลและปศุสัตว์ ลดรายจ่ายในครัวเรือน มีอาหารเพียงพอและปลอดภัย เกิดความมั่นคงทางอาหารและเศรษฐกิจ สามารถทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี เกิดศูนย์เรียนรู้เพิ่มขึ้นในตำบล สนับสนุนให้เยาวชนและคนรุ่นใหม่เข้ามามีส่วนร่วม มีกิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้ผ่านสื่อออนไลน์ และสร้างเครือข่ายเกษตรกรพอเพียง โคกหนองนา เป็นวิถีชีวิตที่ทำให้มีความสุข มีอาหารกิน มีสิ่งแวดล้อมที่ดี และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน เกิดกระบวนการเรียนรู้ การมีส่วนร่วม การพึ่งพาตนเอง สามารถบริหารจัดการตนเองและชุมชนให้มีความสุขได้อย่างยั่งยืน ทำให้เศรษฐกิจฐานรากเกิดความมั่นคงและยั่งยืนอย่างแท้จริง